สวัสดีครับแชมป์เองครับ แล้วก็นี่คือช่อง I Learn A Lot นะครับ ช่องที่จะนำสาระดีเกี่ยวเรื่องของ cryptocurrency และ Bitcoin มาสรุปให้เพื่อนฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแชมป์นะครับ แล้วก็นี่น้องเชอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้น้องเชอร์ก็จะเป็นผู้ช่วยผมนะ ที่จะร่วมนะครับมาเที่ยวงานตัวอะไรเอ่ย
Zipmex Arcade ค่ะ
Zipmex Crypto Arcade นะครับไทยแลนด์นะก็จะมีจัดนะครับที่สยามพารากอนนะครับ จัดตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับถึงวันที่ สิบหก นะครับ ก็ในงานเนี่ยจะมีของรางวัลนะครับ แจกมากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับในงานว่าวันนี้จะมีอะไรมาแจกบ้าง และมีกิจกรรมอะไรบ้างดีๆนะครับ ก็กิจกรรมนี้จะเน้นในเรื่องของพวกเกมนะครับ ที่เป็นพวกเกม เอ็น เอฟ ที เป็นหลัก ก็เรียกตามชื่อเลยเนาะ Crypto Arcade
ใช่
นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันในงานครับ สำหรับในงานนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมหลักๆ เลยที่เราจะเห็นนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวกิจกรรมกาชาปองที่มาถ่าย่รูปเนาะแล้วก็โชว์ในส่วนของแอป
ใช
Zipmex แล้วเราก็จะได้รับ
ของรางวัล
ตัวของรางวัลไปเป็น gift นะครับ เหมือนสุ่มเนาะสุ่มว่าจะได้อะไร
ใช
แล้วก็จะมีกิจกรรมที่สอนเกี่ยวกับเรื่องการเล่นเกม
่
ที่มีบูธของทาง GuildFi มาจัดด้วย เป็นกิจกรรมตัวเกม Axie อ่าแล้วจะมีคนสอนเล่นอยู่ตรงนี้เลย
เกม Axie
แล้วก็จะมีเกมของตัว
ใช่
ZipPay เองที่มาเล่นนะ แล้วต้องบอกว่าเกม ZipPay เนี่ยคนเล่นอ่ะแล้วได้สกอร์สูงสุดในรอบวันเนี่ยได้รับรางวัลด้วย
แจกร้อย Zipmex
จากหนึ่งร้อย Zipmex นะครับสูงทีเดียวนะ ใครสนใจมาเล่นได้ แล้วก็จะมีในส่วนของอั่งเปาที่เราสามารถซื้อเอาไปแจกคนที่เรารักต้อนรับช่วงตรุษจีนนะ
ใช่ ไหนๆก็ใกล้ตรุษจีนแล้วเนาะ อืม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันดีกว่าครับ โอเคนะครับ กิจกรรมแรกของเราในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าอะไรครับ
ใจแอนกาชาปองค่ะ
ใจแอนกาชาปองนะก็จะเป็นการสุ่มกาชานั่นเอง โดยเขาจะมีเงื่อนไขการจับนะ ซึ่งถ้าเราไปดูด้านหลังเนี่ยตรงนั้นเนาะจะเป็นตัวใจแอนกาชาปองที่อยู่ด้านหลังเลยนะครับ แต่ว่าเราเบื้องต้นเนี่ยเราต้องมาถ่ายรูปที่ตรงนี้ก่อน
ใช่ ถ่ายรูป
แล้วเดี๋ยวถ้าไปหันไปด้านหลังเนี่ยครับจะมีจุดรับรางวัลนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามา
ถ่ายรูปกันก่อนเลย
ถ่ายรูปกันก่อนนะครับอ่ะเชิญถ่ายก่อนเลย เดี๋ยวนี้ส่งเชอเข้ารับรางวัลกาชาปองนะครับ มีคนกดหัวใจวายมีการโชว์ ไอ จี หนึ่งโอเคนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จแล้วน้องเชอถ่ายรูปแล้วเนาะก็เราต้องไปเอารูปเนี่ยไปลง ไอ จี ใช่ไหมแล้วติดแฮชแท็กอะไรบ้าง
ใช่ ติด แฮชแท็ก Crypto Arcade แล้วก็ แฮชแท็ก Zipmex Thailand ค่ะ แล้วก็อย่าลืม follow Instagram ของ Zipmex at Zipmex ด้วยนะคะ
ซึ่งเดี๋ยวตัวแฮชแท็กเนี่ยเดี๋ยวผมติดไว้ใต้คอมเมนต์คลิปแล้วกันนะครับก็ก๊อปไปได้เลยนะครับอ่ะทีนี้พอเราทำการถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเล่นเกมกาชาปองตรงนี้เลย
จัดไป อ่า
อ่าโอเคครับเดี๋ยวตามมาดูฮะ โอเคเมื่อมาถึงตัวหน้าตู้ไอตัว กาชาปองแล้วก็ให้ทำการสแกนใช่ไหมสแกนตัว คิว อาร์ code ที่อยู่บนหน้าจอนะครับ พอสแกนเข้ามาเสร็จเนี่ยก็ต้องกรอกในส่วนของตัวอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะครับ อันนี้จะไม่ใช่การสมัครตัว Zipmex นะจะเป็นแค่ การกรอกเพื่อลงทะเบียนรับกาชาปองเฉยๆ
อ่า แล้วก็ใส่ โอ ที พี ค่ะ กดเล่นได้เลย
ใช่ครับผม แล้วกดหนึ่งครั้งเหมือนอารมณ์กดตู้อะครับ
เดี๋ยวตัวขั้นตอนนะครับก็ step เนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่คอมเมนต์เหมือนกันนะครับก็มาทำตามแต่จริงๆมาถามหน้างานได้แหละไม่มีปัญหาครับมีไกด์สอนอยู่นะโอเค
อ่ะ เรามากดกันเลยไหมคะ
อันนี้นะเข้ามาหน้าจอก็อย่างนี้เราก็สามารถที่จะกดคลิกกาชาปองนะเขาบอกให้เราคลิก to spin ก็คือลองหมุนดูอ่ะกดดูครับ ลุ้น
ลุ้น ลุ้นนะเนี่ย
โอเค
ห้าสิบบาท
นี่ก็จะขึ้นแล้วนะครับว่าได้รับรางวัลอันนี้ได้ห้าสิบบาท นะครับคือถ้าเราได้แล้วเนี่ยเราก็รับนะครับรับไปที่จุดตัวแลกรับรางวัลที่หน้างานได้เลยนะครับนี่ redeem
นี่
นะครับตรงนี้ มาแลกรางวัลครับ ซึ่งอย่างกรณีของที่น้องเชอได้นะก็จะเป็นได้รับในส่วนของตัว แซด เอ็ม ที ใช่ไหม
ใช่ มูลค่าห้าสิบบาท
แซดเอ็มทีห้าร้อยห้าสิบบาทซึ่งถ้าอันเนี้ยเรามีบัญชีอยู่แล้วเขามันผูกกับเบอร์อยู่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะทำการ AirDrop ไปที่ตัวบัญชี แซด เอ็ม ที ของเราเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะขั้นตอนไม่ยากนะแต่ถ้าเป็นของรางวัลอื่นก็เดี๋ยวมารับล่างงาน
ใช่ ถูกต้อง
โอเคครับ ไปกิจกรรมสองตรงนู้นใช่ไหม
แท็กซี่
โอเคนะครับในส่วนต่อมานะครับหลังจากที่เราสุ่มกาชาปองแล้วมีของรางวัลแจกไปแล้วเรียบร้อยก็จะมาอยู่ในส่วนต่อมาที่เป็นส่วนของ
ซีกิว
เกมนะครับเกม C Guild นะครับที่จะเป็น Zipmex Guild นั่นเองนะครับร่วมกับทาง Guildfy นะครับก็จะเป็นสอนเล่นในส่วนของตัว
กิวไฟ เกมแอ็กซี่
Axie Infinity นะครับก็เดี๋ยวตรงนี้เขาจะมีคนที่คอยโค้ช
ใช
ให้อยู่ใคร่ที่ไม่เคยเล่นใครที่ยังไม่เคยสัมผัส
ก็มาเริ่มตรงนี้ได้
เกมแนว Play to Earn แบบนี้เลย
อืม
ก็มาลองเล่นตรงนี้ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปน้องเชอเองไม่เคยเล่น
ไม่เคยเล่นมาก่อน <laughs>
ไม่เคยเล่นนะครับผมเคยเล่นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้จะมีพี่ๆที่เขาเป็นต้องบอกว่ามือโปร
อ่าถูกต้อง
มาช่วยสอนน้องเชออ่ะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเขาเป็นยังไงนะครับ
อันนี้เดี๋ยวลองลองเริ่มเลยแล้วกันเนาะแต่ผมก็ไม่รู้จะอธิบายไง Energy ต่อต่อราวเราจะมีเท่านี้ การ์ดหนึ่งใบอย่างการ์ดใบนี้ใช้หนึ่ง Energy แต่การ์ดใบนี้ใช้ศูนย์ Energy ส่วน Energy ใช้กี่ใบก็ได้ อันนี้คือ
น้องเชอเล่นชนะแล้วน้องเชอจะได้ในส่วนของตัว เอส แอล พี สามขวดซึ่งสามขวดนี้เดี๋ยวจะได้เป็น AirDrop ถูกไหมครับเราต้องกรอกเมลเดี๋ยวเขาจะแจกเป็น AirDrop ส่งไปทางบัญชี Zipmex ของน้องเชอเลยนะครับ
ซิเมทของเรา
ก็ถ้าเกิดว่าใครมาร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถมาลุ้นตรงนี้ได้ก็จะเป็นรางวัลที่แจกให้เหมือนกันนะครับ จบไปนะสำหรับในส่วนของตัวสอนเล่น Axie แล้วก็ได้ในส่วนของ AirDrop เอส แอล พี ด้วยถ้าเล่นชนะ
ใช่เข้าไปคือ
ทีนี้มาดูกันในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของ ZipPay ZipPay อันนี้ก็จะเป็นเกม
เป็น ซิเพ
Original ของ Zipmex เลย
ใช
นะครับก็เราสามารถที่จะมาเล่นได้ทีเนี้ยไอเกมนี้มันมีความท้าทายอยู่ยังไงน้องเชอ
่ อ่ะก็คือทีเนี้ยเขาจะให้เราอ่ะกด space bar เพื่อที่เราจะหลบสิ่งกีดขวางบนอวกาศ ไม่ว่าจะเป็นยานหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
คือเกมมันจะเล่นเหมือนแบบเหมือนเก็บเหรียญระหว่างทาง
ใช่ใช่ใช่
เราก็จะมีแต่ว่ามันจะมีสกอร์อยู่น้องเชอถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะมี leaderboard อยู่นะครับซึ่งจะเห็นว่า คนที่จะมีระดับหนึ่งระดับสองระดับสามอย่างนี้ คนที่ได้ลำดับสามระดับแรกรู้สึกจะได้รางวัลใช่ไหมครับ
ก็ได้รางวัล ใช่ค่ะ ได้รางวัลก็ตัดรอบของทุกวัน คือถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ได้
ทุกวัน
พรุ่งนี้เราก็มาเล่นใหม่ได้ด้วย
แสดงว่าใครอยากได้รางวัลเนี่ยต้องมาเฝ้าว่าที่หนึ่งเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อยู่กับ Zipmex จนกระทั่งปิดงานไปเลยต่อวันนะครับโอเคนะครับ
ถูก
ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัวเกมกันดูดีกว่าให้น้องเชอเล่นเหมือนเดิม
อ่าได้เลย
นะครับ ลองเล่นดูว่าเกมมันเล่นอะไรประมาณไหนครับ แล้วก็สกอร์ตอนนี้ที่หนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบเก้าดูซิน้องเชอจะไต่ลำดับเข้าไปใกล้เขาได้ไหมนะครับ
น่า
ลองดูครับ
อ่าไปเลย
อันนี้ก็ได้มั้ง
เฮ้ย
เข้ามาในส่วนหน้าจอให้เรากรอกชื่อเนาะแล้วก็กรอกอีเมล อีเมลก็เป็นอีเมลที่เราสมัครตัว Zipmex นั่นแหละนะครับ
ได้ครั้งเดียวค่ะอ่าเล่นได้ครั้งเดียว
เล่นครั้งเดียวงั้นต้องพี่เล่น โอเค งั้นเอาใหม่
โอเค
งั้นเนื่องจากน้องเชอเขาเล่นไปแล้วครั้งหนึ่งครับ ตอนมาทดสอบครั้งแรก เดี๋ยวผมจะเป็นคนเล่นแทนละกันนะครับ อันนี้ก็จะกดเข้ามาในเกมนะ ก็กด Space Bar to Fly ปรับ
Spacebar
นี่มันก็จะเป็นลักษณะการเดินไปเรื่อยๆนะ เราก็จะมีตัวอุกกาบาตนะ แล้วก็นี่ตัวเหรียญเห็นไหมตัวเหรียญอย่างนี้
โอ้เราต้องเก็บเหรียญ
เราต้องเก็บเหรียญครับนะอุกกาบาตเราก็หลบ อ่า อุ้ย
น่ะ
โดนแล้วหนึ่งดอก อ๋อ มันเป็นกระโดดกระโดดนี่
เก็บบี ทีซี เก็บ บี ที ซี
มันเป็นกระโดดกระโดดนะ
ใช่ใช่ใช่
นึกว่ามันจะลอยค้างนะ
อ๋อไม่ไม่เหมือนเหมือนเกมเวลาเน็ตหลุดอ่ะ
นี่มันเพลงเพลง
กด
intro โบโบนี่
<laughs>
อ้าว ผมแพ้เลย
อ่ะแม่พี่แชมป์จบละ
ผมสี่สิบห้าสกอร์เองครับ
ตอนนี้ไฮอยู่ที่
สูงสุดถึงเท่าไหร่ครับ
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า
สองร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็จำกัดการเล่นนะ หนึ่งครั้งต่อวันต่อคนนะครับ ก็โอเค
ไม่เป็นไร พรุ่งนี้เรามาเล่นใหม่
ผมแตกนะพรุ่งนี้มาเล่นหน่อยได้ โอเคครับ อันนี้สำหรับเกม ZipPlay ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคนะครับ ก็จบไปทั้งหมดแล้วเนาะในบูธตรงนี้มาที่เราเดินเล่นกันมา ก็จริง ๆ วันนี้ก็ถือว่ามีคนคึกคักพอสมควรนะมุมถ่ายรูปก็ค่อนข้างเยอะ
ใช
ที่นี้มาถึงมาในส่วนบูธสุดท้ายแล้ว ก็คือบูธ
อ่างเปา
ต้อนรับตรุษจีนนะครับซึ่งพอเราพูดถึงอั่งเปาเนี่ยเราต้องเปลี่ยนโหมดซะหน่อยน้องเชอ
ตรุษจีน นี่ ใช่
เปลี่ยนจากโหมดใสๆเป็นโหมด sugar daddy สักนิดนะครับ
นี่ อย่าเล่นกับไฟนะคะทุกคน
<laughs> โอเค ก็เดี๋ยวอันนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการที่เรานะครับจะมาซื้อตัวอั่งเปา แล้วก็บอกไว้เลยว่าเรามีของแจกรางวัลนะครับ แจกรางวัลกับลูกเพจของเราด้วย
นี
นะครับก็คือเดี๋ยวผมจะทำการซื้อด้วยอั่งเปาตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นอั่งเปาที่เป็นอั่งเปา
่
crypto นั่นแหละ
ใช
นะครับเราสามารถที่จะซื้อตัว
่
ticket ที่เป็นอั่งเปาเนี่ยมีตั้งแต่ สามร้อย บาทนะครับกับ หนึ่งพัน บาท
ใช่ ก็จะมีเป็น
เรา
btc Ethereum แล้วก็มีเป็น Zipmex นะคะ
ใช่ ก็จะมี สาม เหรียญนะครับ ซึ่งอันนี้ก็มูลค่าตามนั้นเลย เราสามารถที่จะแค่ได้บัตรมา แล้วก็เอาไปสแกน คิว อาร์ code มันก็จะ redeem เข้ากระเป๋าเรา
ใช่ เข้า ถูกต้อง
ทีนี้ความพิเศษของอั่งเปาเนี้ยมีอะไรครับ นอกจากที่มันจะมีในส่วนของการที่เราซื้ออย่างเงี้ยไปแจกคนอื่นแบบ เหมือนแทนเป็นแบบเทศกาลตรุษจีนใช่ไหม
ของอังเปาเนาะ
มันจะมีส่วนของรางวัลที่เหมือนอาจจะแจกเป็นโบนัสนะครับ
นี่
เราอาจจะมีบางคนเนี่ยนะครับเป็นการสุ่มแล้วกัน ได้คูณสองเท่า ได้คูณอะไรแบบนี้เข้าไปอีก
ใช่ ได้
สมมติว่าซื้อ หนึ่งพัน
อืม
อาจจะได้เพิ่มเป็นสองพันก็ได้
สองพันถูกต้อง
นะครับ ซึ่งเป็นเหมือน
เป็น
สนุกนะ เหมือนแบบเวลาเราผมไปซื้อไปแจกหลานๆอย่างเงี้ย
เออโบนัสพิเศษเราไม่รู้ว่าเราจะได้ อ่า
อ่า ก็สามารถที่จะแบบว่า เอ้ย แจกได้อะคือได้โบนัสเข้าไปอีกอะไรแบบนี้
ใช่หลานรวย
นะครับก็ ลองดูนะครับ ลองดู อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองซื้อกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง โอเคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะซื้อ หนึ่งพันนะครับสิบห้าใบ สิบห้าซอง
เอาเป็น ซี เอ็ม ที Bitcoin หรือว่า Ethereum ดีคะ
เอาอย่างละห้า นะครับ เอาอย่างละห้า
ใช่ แล้วก็ทุกๆเอ่อหนึ่งร้อยคนนะคะที่ redeem อ่ะก็จะได้ price double ด้วย ก็คืออย่างเอ่อร้อยสองร้อยสามร้อยพอดีอะค่ะ ก็จะได้เพิ่มเป็นสองพัน
โอเคนะครับนี่นะก็ซื้อเสร็จแล้วนะก็วิธีการก็มาถามหน้าเคาน์เตอร์เลยซื้อง่ายมาก
ใช
นะครับ ก็ได้เป็นอั่งเปามา
่
ซึ่งข้างในเนี่ยเนาะก็เดี๋ยวอาจจะขอปิดตัว คิว อาร์ ไว้นิดนึงเดี๋ยวไปสแกนกันนะนี่เนาะก็จะเป็น Chinese New Year แบบนี้ แล้วมันก็จะมี คิว อาร์ นะครับที่ผมปิดไว้อยู่ตรงนี้เนาะก็ คิว อาร์ เนี้ยสแกนปุ๊บแล้วก็จะ redeem เงินได้เลย
ใช่ แต่ว่า
ใช้ อ่า
ต้อง redeem ภายใน สิบห้า มีนาคมเท่านั้นนะคะ
ถึง สิบห้า มีนาคม
ใช
ซึ่งผมมองว่าได้กันไปก็ต้องรีบแล้วนะครับ
่
ทุกคนก็อยากใช้ตังค์นะครับ อั่งเปาเนาะก็เดี๋ยวผมจะแบ่งออกมา ห้า ใบนะครับ แล้วก็เรามีกิจกรรมของเราที่จะเล่นกันมีเกมเล่นกันประมาณนี้ง่ายๆ คือหนึ่งเลยคุณต้องมีบัญชีของ Zipmex แน่นอนต้องมีไม่งั้นมัน
อ่า
redeem ไม่ได้
ใช่
นะครับ ดังนั้นต้องสมัครไว้ก่อนนะ ก็คืออาจจะสมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับที่ใต้วิดีโอนะ
อ่า
อันที่หนึ่งนะต้องทำตามนี้ อันที่สองก็คือ ให้พิมพ์นะครับในคอมเมนต์ใต้
คอมเมนต์ใต้ YouTube
YouTube เลยบอกมาว่า ถ้าได้เงินจากตรงนี้จากผมไปแล้วเนี่ยนะครับ Zipmex ไปเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรในเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับ ก็ลองพิมพ์มาบอกดูนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะสุ่มตอบอะไรก็ได้
อ่า
แต่เดี๋ยวผมจะสุ่มมานะครับ สุ่มผู้โชคดี ห้า คนนะครับ ภายในวันที่เท่าไหร่ดี ภายในวันที่หมดกิจกรรมนี้กันภายในวันที่ สิบเจ็ด
โอเค
นะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ ที่จะถึงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นรางวัลกันครับ โอเคเนาะวันนี้ก็คงประมาณนี้แล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่างานเนี่ยจัดค่อนข้างจะดีแล้วก็น่าสนุกมาก
มีของให้เล่นเยอะมาก
ใช่อย่าลืมนะครับที่พารากอนนะครับวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหกมกราคม
ๆครับ
สองห้าหกสี่ นี้นะครับ ก็งานก็จัดตั้งแต่เช้าเลยยันยันห้างปิดแหละ
สิบโมงเช้าเลย ถูก
นะครับ ก็ใกล้ๆเนาะใครที่อยู่ในกรุงเทพก็ลองอย่าลืมมาเล่นกันได้ครับของรางวัลฟรีๆเยอะเลย
อ่า
นะครับสำหรับวันนี้ผมกับน้องเชอเองต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ